กอดเลยกอดเลย
คุณจะโทรมาทำไมเนี่ยมันน่ารำคาญรู้ไหม
ใบเฟิร์นคืนนี้เราไปดื่มกันไหม
ถึงขั้นกอดคอกับผู้ชายอย่าบอกนะว่าเรื่องนี้มึงก็ไม่รู้
ต่อไปจะเป็นคู่ของใบเฟิร์นกับการเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเนี่ยเล่นบทชู้รักกัน ทั้งสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันเลยค่ะ และลองกอดให้ดูกันหน่อยสิจะได้หายตื่นเต้น
กอดเลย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  กอดเลย
ฮัลโหล
ใบเฟิร์น คุณอยู่ไหน
วันนี้อย่ากลับดึกนะ
คุณจะโทรมาทำไมเนี่ยฉันกำลังซ้อมการแสดงอยู่มันน่ารำคาญรู้ไหม
อ๋อ ซ้อมการแสดง วันนี้เล่นบทอะไร
มีบทที่ต้องแสดงกับผู้ชายด้วยไหม
ฉันจะเล่นบทไหนแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับคุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย
ช่วงนี้คุณกลับดึกทุกวันผมเป็น
ไม่ต้องสนใจนะคะต่อได้เลย
ไม่เป็นไรดีกว่าใบเฟิร์นเดี๋ยวเราพักกัน10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเริ่มกันนะ
ค่ะ
นี่ใบเฟิร์นครั้งหน้าแกก็โกหกแฟนแกไปเลยสิว่าฉันอกหักแกก็เลยออกมานั่งเป็นเพื่อน
ฉันไม่สนหรอกฉันจะทำอะไรกับใครมันก็เรื่องของฉัน ขนาดพ่อแม่ฉันยังไม่เคยห้ามเลยแล้วเขาเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาคอยห้ามฉันแกคอยดูนะยิ่งเขาห้ามฉันก็ยิ่งจะทำ ต่อให้ต้องโกหกก็เถอะ
เอาเลยแก
ผมเพิ่งรู้ว่าการที่ผมเป็นห่วงเขา มันน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ารักจังเลย
ใบเฟิร์นคุณเสร็จแล้วหรือยัง ใบเฟิร์น คุณคุยกับใครอยู่หรอเห็นหัวเราะไม่หยุดเลย
ฉันคุยกับญาติของฉันอยู่เขาจะให้ฉันไปช่วยงานที่ร้านคาเฟ่อะพอดีเขาเพิ่งเปิดร้านใหม่
อ๋อญาติคุณเหรอ งั้นคุณก็ไปช่วยเขาเถอะ
อืม
ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะกลับตัวกลับใจได้แล้ว แต่นี่
ไม่แกแกล้งทำเป็นเขียนหนังสือหน่อยสิ
นี่แกถ่ายรูปฉันลงไปทำอะไรกันแน่
เออเดี๋ยวแกก็รู้เองแหละเขียนไปก่อน
ใบเฟิร์น คืนนี้เราไปดื่มกันไหม
ได้สิคะฉันกำลังอยากไปดื่มอยู่พอดีเลย
งั้นเดี๋ยวผมจองโต๊ะไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ใบเฟิร์น โทรศัพท์แกดังไม่หยุดเลยนะ
ไม่ต้องมาสนใจหรอก
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิม
ใบเฟิร์น หนูก็คบกับจูเนียร์มานานแล้วนะ เมื่อไหร่แม่จะได้เจอกับครอบครัวหนูบ้างล่ะ
แม่ครับ แม่เดินทางมาไกลขนาดนี้คงจะหิวแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราออกไปทานข้าวข้างนอกกันดีกว่านะ
คุณน้าคะ เรื่องแบบนี้ หนูกับจูเนียร์ยังไม่รีบร้อนค่ะ
แต่เราทั้งสอง อายุไม่น้อยแล้วนะ
ฮัลโหลค่ะหัวหน้า อะไรนะคะ ค่ะหัวหน้า งานผิดเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้กลับไปแก้ที่บริษัทให้นะคะ คุณน้าคะพอดีที่บริษัทมีปัญหาหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะรีบไปเถอะลูก จูเนียร์ ช่วงนี้ลูกกับใบเฟิร์นเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วงนี้ใบเฟิร์นก็จะยุ่งๆแบบนี้แหละครับแม่แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก
จูเนียร์ แค่แม่มองหน้าลูกแม่ก็รู้ ว่าลูกมีความสุขหรือเปล่า
ผมมีความสุขดีครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แม่สังเกตดูใบเฟิร์นแปลกๆไปนะ ดูห่างเหินจากลูก ไม่แคร์ความรู้สึกลูกเลย
ผมว่าแม่คิดไปเองมากกว่าครับ ไม่มีอะไรจริงๆ
ลูกอย่าหลอกตัวเองเลยนะ ถึงลูกจะเป็นผู้ชาย ลูกก็สมควรจะได้ความรักบ้าง ไม่ใช่ให้ความรักเขาฝ่ายเดียว
แต่ผมรู้ดี ว่าที่เธอพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก จะไปไหน
จะไปเข้าห้องน้ำ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องถาม
เออจูเนียร์ เมื่อวานกูไปร้านเหล้ากูเจอแฟนมึงด้วย
มึงตาฝาดหรือเปล่าไอ้ฝ่า เมื่อวานเธอแก้งานอยู่ที่บริษัทจนดึก จะไปอยู่ที่ร้านเหล้าได้ไง
กูไม่ได้ตาฝาดหรอกตอนนั้นกูยังไม่ได้เมาเลยมึงไม่เชื่อมึงถามไอ้ป้อก็ได้
หลังจากแก้งานเสร็จ เธอคงจะเครียดมาก เลยออกไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนแค่นั้นแหละ
อ๋อ เขาคงเครียดมากสินะ ถึงขั้นกอดคอกับผู้ชายดื่มกันสนุกสนานอย่าบอกนะว่าเรื่องนี้มึงก็ไม่รู้
เธอบอกว่าไปกับเพื่อนก็คือไปกับเพื่อนแหละ
จูเนียร์ มึงตามแก้ตัวให้เขาตลอดเวลาแบบนี้กูถามมึงหน่อย มึงไม่เหนื่อยเหรอวะ
จูเนียร์ ทำไมเดี๋ยวนี้คุณไม่สนใจฉันเลย
คุณเหนื่อยไหมที่ต้องคอยโกหกผมอยู่ตลอด
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ผมเห็นรูปที่มีคนส่งมาให้คุณแล้ว ไหนคุณบอกไปช่วยงานญาติที่ร้าน ที่จริงแล้วคุณไปเที่ยวกับใครมา คุณคิดว่าผมไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ฉันขอโทษนะจูเนียร์ ฉันสัญญา ครั้งหน้าฉันจะไม่ทำอีก
คุณโกหกผมว่าไปแก้งานอยู่ที่บริษัท แต่กลับออกไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนผู้ชาย ขนาดแม่ผมมา คุณยังหาข้ออ้างเพื่อจะปลีกตัวออกไป คุณเคยคิดถึงความรู้สึกของผมบ้างไหม
ถ้าคุณไม่จู้จี้ ถามนู่นนี่นั่นตลอด ฉันจะโกหกคุณแบบนี้ไหม
เดี๋ยวนี้โกหกยังต้องสร้างเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ ผมจะบอกให้นะ เรื่องราวที่คุณแต่งขึ้นมา มันไม่เคยหลอกผมได้เลยสักครั้ง ว่าที่ผ่านมาผมเองต่างหาก ที่คอยแสดงเป็นเพื่อนคุณ ผมไม่คิดว่าสักวันหนึ่ง คุณอาจจะเหนื่อย แล้วกลับมาหาผม แล้วเราจะได้รักกัน เพราะว่าผมรักคุณ แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยแล้ว เพราะว่ายังไง คนอย่างคุณก็ไม่มีวันเปลี่ยน ต่อจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่มีผมอีก และเราอย่ามาเจอกันอีกเลย
จูเนียร์
ทุกคนสมควรได้รับความรัก เพราะการโกหกไม่ใช่คำตอบในการแก้ไขปัญหา